นี่คือเคล็ดลับนะคะ สาม ตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับเล็กเลยนะคะ ที่ทำให้ใบหน้าของเล็กนะคะ ดูอ่อนเยาว์ค่ะ อ่อนกว่าวัยนะคะ ตอนนี้เล็กอายุ สามสิบเก้า แล้วนะคะ หน้าเด็กไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นี่คือหน้าสดนะคะ ทาเซรั่มก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ บำรุงผิวชั้นลึกถึงระดับเซลล์ผิวเลยนะคะ ค่อยๆทาค่ะให้ทั่วใบหน้าแล้วก็คลึงใบหน้านิดนึงนะคะ เพื่อช่วยยกกระชับผิวนะคะ ค่ะ แล้วตัวต่อไปค่ะจะเป็นครีมนะคะ ครีมของเบรซ่าค่ะ นี่วิธีการใช้ก็จะเปิดฝาออกมา แล้วก็กดนิดนึงนะคะ แล้วก็ปาดเนื้อครีมขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ จะทำให้ไร้สุญญากาศนะคะ จะทำให้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะคะ แล้วก็แตะๆทาๆค่ะให้ทั่วใบหน้า แล้วก็นวดหน้าเบาๆนะคะ เกลี่ยคลึงให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ช่วยยกกระชับผิวใบหน้านิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสารโบท็อกนะคะ ที่แบบธรรมชาติที่สามารถยกกระชับในทันทีนะคะ ควรนวดใช้เวลานวดนิดนึงนะคะ เป็นการช่วยผิวของเราแบบธรรมชาตินะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น mist spray ค่ะ เอาไว้ทาเป็นตัวสุดท้ายเลย ฉีดพ่นค่ะ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ ตัวนี้สามารถทาระหว่างวันและระหว่างเที่ยวทะเลได้นะคะ ออกแดดแสงแดดจ้านะคะ สามารถปกป้องได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ฝากไว้นะคะ เบเรซ่าจ้า